แต่ถ้ากินเยลลี่อะคะ อย่าลืมแปรงฟันด้วยนะคะ มาดูหนูดี สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะมาแข่งต่อจิ๊กซอว์กันนะคะ
เย้ เราจะมาแข่งต่อจิ๊กซอว์กันนะเด็กๆ โดยที่ผู้ชนะเนี่ยก็จะได้รางวัลโดยการได้กิน เยลลี่ gummy แบบนี้เลย โอ้โห มี10รสเลยนะ ดูสิ โอ้โห โอ้โห 1 2 3 4 นี่มีเพชรด้วย มีสมอง มีเยลลี่ fruity มีเยลลี่อุนจิด้วยอะ เยลลี่สมองนะ โอ้โห แต่ละอันคือแบบน่ากินมากๆเลยนะ โอ้โห สุดยอด สุดยอด แต่ก่อนที่เราจะเริ่มการแข่งขันนั่นน่ะ เราก็จะมีทริคเล็กๆมาสอนน้องๆกันด้วยใช่ไหมคะน้องหนูดี
ใช่ค่ะ วันนี้หนูจะมาสอนกันนะคะ
สอนคำศัพท์เล็กๆน้อยๆนะให้เด็กๆ โอเคไหม
Elephant ช้าง Ant มด Turtle เต่า Cat แมว Sheep แกะ อันนี้
บี
Bee ผึ้ง อันนี้ Snail หนอน
หอย
หอย
มันเหมือนหนอนใช่ไหม
มันเหมือนหนอนตรงไหนเนี่ย
หอย
อันนี้ต่างหากล่ะ หนอนน่ะ
Caterpillar หนอน
ใช่แล้ว
Panda
พี่ไหนทำสำเนียงภาษาอังกฤษ
Panda
แล้วภาษาไทย แพนด้า
มีแพนด้า
<laughs>
ข้าววัว
อะไรนะ
ป๊าป๊าต้องจับตาด้วยนะ
<laughs> ตอนนี้นะ ทั้งป๊าป๊าแล้วก็น้องหนูดีเนี่ย จะมีคำศัพท์คนละ5แผ่นนะเด็กๆ เดี๋ยวให้ป๊ากับน้องหนูดีเนี่ย ด่านแรกเลยก็คือหยิบคำศัพท์มาคนละ1แผ่นที่ตัวเองเลือก
นี่
โอเค หลังจากนั้นคว่ำเลย คว่ำเลย คว่ำเลยนะ โอเค คว่ำ คว่ำคว่ำ
หนึ่งความยัง
คว่ำ คว่ำอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งนะ ใจเย็นๆ เดี๋ยวถ้าเกิดมามีนับ 1 2 3 นะ ให้แข่งกันต่อ คนที่เป็นผู้ชนะก็จะได้เลือกเยลลี่ไป1ห่อ โอเคไหม
โอเค
1 2 3 เริ่ม เอาใครชนะก็จะได้เยลลี่นะ โอ้โห โอ้โห มีทั้งหมด โอ้โห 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 ใครก่อน ใครก่อน ยกมือ
เสร็จแล้วครับ
ป๊าป๊าเสร็จก่อนนะคะ ในด่านแรกนะคะ โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ้าว ป๊าป๊าเสร็จด่านแรก อ้าว ป๊าป๊าเลือกเยลลี่เลยค่ะ1ห่อ เอาอะไรเอ่ย ป๊าป๊าเลือกเป็น
โอ้วางแค่
สายลุงนะคะ โอเค ป๊าป๊าได้แล้ว1ห่อ อันที่2นะ เอาหยิบคำศัพท์ของตัวเองมาคนละ1อัน
หนูจะเอา
หนูจะเอาอะไร
ขอเอาตัวช้าง
หนูเป็นช้าง น้องหนูดีเป็นช้างของ
เฮ้ยของป๊าเป็นเอ็นนี่
ใช่ ของป๊าเป็นแอน หนูเอาอะไร
หนูจะเอาเทอร์เดอร์
เอา turtle นะ โอเค เอาคว่ำไว้เลย คว่ำไว้เลย อย่าเพิ่งใจเย็นๆ ไปมาด่านที่2นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย 1 2 3 เริ่ม โอ้ย เอ๊ะ ทำไมป๊าช้า โอ้โห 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 ตึ๊ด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 ใครเสร็จแล้วยกมือนะใครเสร็จแล้วยกมือนะโอ้ยลุ้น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  หนูดี หนูดีก่อนหนูดีก่อนด่านที่สองหนูดีได้นะอ่ะ
เย้
หนูดีเลือกหนูดีเลือกค่ะ เลือกเลยเลือกเลยเอาอะไร
อยากเอา
เอาอะไร เลือกเลย หนึ่งอันค่ะหนึ่งอันเลือกมาหนึ่งอัน
อะไร อร่อยที่สุดแต่หนูอยากได้ยูนิคอร์นเหมือนป้า
ไม่ได้ไม่ได้ป๊าป๊าเอาไปแล้วห้ามเลือกซ้ำกันเลือกไป
เนื้อ งั้นหนูเอาแหวน
โอเคเอาแหวนเอาไปเอาไปโอเค ไปด่านที่สามนะคะหยิบมาเลยค่ะ
Elephant ค่ะ
น้องดีเป็น elephant ป๊าเป็นแพนด้านะคะเอาคว่ำคว่ำคว่ำ คว่ำคว่ำคว่ำอย่าพึ่งนะคะแม่นับก่อนแม่นับก่อน หนึ่งสองสามเริ่ม โอ้โห
เป็นยากด้วยนะเนี่ย
โอ้ย คนเราโอ้ย น้องหนูดีมือเร็วมากเลยอะน้องหนูดีมือเร็วมากเลยอะ โอ้ยใครจะชนะเนี่ย
ชนะค่ะ
ชนะในด่านที่สามนะคะน้องหนูดีเลือกเยลลี่ไปหนึ่งห่อค่ะ
เย้
เอาไดโนเสาร์ไปโอเคเอาไปเอาไปเอาไป เอามาเอามา ต่อไป
ด่านที่สี่เหรอ
ด่านที่สี่ค่ะด่านที่สี่เอาหยิบมาเร็ว
หนูจะเอาชีส
หนูดีเอาชี้ป้าเอาคาวเอ้ยอยู่ใกล้ๆกันเลยเอาคว่ำค่ะคว่ำค่ะ โอเค 3 2 1 go ตึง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 โอ้ย วันนี้ป้าเขาใส่หน้ากากทำไมเนี่ย ไม่อยากให้ทุกคนเห็นสีหน้านะว่าโอ้โหเคร่งเครียดขนาดไหน อุ้ยตอนนี้น้องหนูดีนำ2 คะแนนต่อ1 คะแนนนะ อ้าวหนูดีชนะอีกแล้วโหป๊าป๊าไม่ได้ฝึกไง นี่แม่จะบอกความลับให้นะเด็กๆน้องหนูดีบอกความลับเด็กๆไหม วันนี้หนูดีทำไม
ฝึกซ้อมมัน
ฝึกซ้อมทั้งวัน
และหนูบอกว่าหนูจะชนะแน่นอนชนะ3 รอบเลยนะเนี่ย
หนูดีเอาอุนจีโอเคเอาไปโอ้ยหนูดีอุตส่าห์ฝึกซ้อมทั้งวันเลยนะ
เอาอุนจี ของขวัญ
ต่อไปรอบสุดท้ายของด่านง่ายๆก่อนโอเคโอ้โห ด่านที่ห้านะคะคว่ำเลยคว่ำเลย
ไป
อย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆให้คุณแม่พูดก่อน
ถือโลเลยค่ะป๊า
อย่าถือรออย่าถือรอไม่เอาน้องหนูดีคว่ำไว้คว่ำไว้ คว่ำไว้คว่ำไว้3 2 1เริ่มโอ้ยแม่เห็นมีคนแบบขี้โกงอ่ะดูดิถือก่อนอ่ะโอ้ยเจ้าเล่ห์เพทุบายนักเด็กๆดูสิอย่าเอาเป็นตัวอย่างเจียวนะมันเป็นตัวอย่างนี่ไหมนี่ โอ้โหป๊าป๊าเร็วๆดิป๊าป๊าไม่มีทักษะในการต่อเลยอ่ะเร็วๆหน่อย <laughs> ดูดิ ป๊าไม่มีทักษะในการต่อเลยแพ้ลูกทุกอันเลยอ่ะอ้าวหนูดีเลือกค่ะ โอ้โหหนูดีได้เยลลี่ไอติมโอเคเอาไปโอเค ไม่ร้องไห้ค่ะเด็กๆดูอยู่นะโอเคนะเดี๋ยวแม่แพนจะสอนนะเด็กๆคือเราเล่นเกมเนี่ยไม่ว่าเราแพ้หรือชนะเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคนแพ้ก็ไม่เป็นไรคนชนะก็ไม่เป็นไรนะโอเคไหมน้องหนูดีโอเคไหมคะลูกดีขึ้นยังคะ น้องหนูดีร้องไห้ทำไมคะ เอา
ป๊าป๊า
นี่นะเด็กๆหลังจากที่เล่นเกมกันเสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหก็มีเยลลี่สรุปป๊าป๊ากับน้องหนูดีเนี่ยตกลงกันว่าไม่มีใครแพ้แล้วก็ไม่มีใครชนะนะโอเคไหมก็คือเอาเยลลี่มารวมกันเลยคือทั้งสองคนเนี่ยจะได้กินเยลลี่ทุกรสด้วยกันเลยโอ้โห
อ้าวแล้วเราหยิบอันนั้นก่อนทำไมอ่ะ
อ้าวไหนไหนจะลองอันไหนก่อน
จริงๆก็อยากกินเยลลี่อันนี้ใช่ไหมล่ะป๊าป๊าแกะให้
สายรุ้งก่อน ความจริง นี่นะเด็กๆแม่รู้แล้วว่าทำไมน้องหนูดีถึงร้องไห้ เพราะว่า ด่านแรกเลยที่ป๊าป๊าชนะ ป๊าป๊าหยิบสายรุ้งก่อน
ใช่ป๊าป๊ารู้ว่าน้องอยากได้
แล้วคือมันเป็นอันที่น้องหนูดีเล็งไว้ตั้งนานแล้วเพราะน้องหนูดีเขาชอบโพนี่
อ่ะ
นี่
ไม่มีสองแผ่น
ความลับถูกเปิดเผยอุ้ยน่ากินน่ะ อุ้ยเป็นอย่างนั้นเหรอ
มันเป็นเส้นติดๆอ่ะ
อุ้ยเป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนเส้นมักกะโรนีเลยอ่ะ
เหมือนกันด้วยเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้ยอ้าวอ้าวป๊าป๊า
อุ
โอ้ยยาว
้ย อุ้ยยาวยาวยาวไหนไหนไหนใส่ปากแล้วกินพร้อมกันเดี๋ยวแม่นับเอาใส่ปากก่อน
ไม่เอาอ่ะไม่เอาโอเค
<laughs> 3 2 1กินแล้ว <laughs> ป๊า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 เหมือนตัวประหลาดเลย น้องดีเป็นไงอร่อยไหมรสชาติเป็นไงคะ
อร่อยหวานหวาน
อร่อยหวานๆนะโอ้ยเดี๋ยวมาต่อห่อที่สองห่อที่สองเอาอะไร ไอติมเหรอไอติมอ่ะแกะมา
ไอติม Pop Grape เหรอ
มันจะเป็นอะไรอ่ะ
ไอติม มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง โอ้ยตกใจหมดเลยป้า
เราเป็นเหมือนซามูไร
ซองที่สองนะเป็นไอติมนะโอ้โห
อุ้ย
หุยมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ว้า
เฮ้ยเป็นแท่งไอติม น่ารักอ่ะมีอันเดียวเหรอ
ดีดี
เนียงเดียว
เอาแบ่งกันกินแบ่งกันกินดีก่อนดีชิมก่อน เป็นไง เป็นไง
น้ำตาลเยอะมาก กิน
มาลองมาลอง
อร่อยนะ กินครึ่งนึงนะ
เอาป้า
โอ้ย
เอาต่อไปต่อไปห่อที่สาม
ไม้แหลม
อันห่อที่สามเอาอะไรคะ โอ้โห
เพชรก็แล้วกันนะ
เพชรเพชรเพชรอ่ะป้าแกะเพชรมา โอ้โห เฮ้ยไอติมน่ารักมากเลยอ่ะ
นี่นี่นี่ นี่
เพชรเพชรเพชร
น้องหนูดีแก่
น้องหนูดีแกะน้องหนูดีแกะ เอ้ย
จะได้ไหมเนี่ยคุณว่า
จะได้ไหมเนี่ย
ได้กลิ่นเพชรอยู่นะ
ฮะได้กินเพชรเลยเหรอ เธอนี่มันกลิ่นแห่งความร่ำรวยชัดๆกลิ่นเพชร เป็นไงป๊าป๊า หอมหอมเฮ้ยแม่กินบ้างดิแม่อยากกินน่ะ ไหนเทออกมา
เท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 ก็บอกว่าให้เท
หกแล้ว ไหนเป็นยังไง โอ้เป็นรูปเพชรล่ะ โหสวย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 
เวียน
เป็นรูปเพชรเลยอ่ะ โอ้โห สวยอ่ะเอาน้องอีก
อย่าเพิ่งกินนะคะอุ้ยเลือกอันไหน อุ้ยสีนี้มีอันเดียวด้วย
สีเดียวเดียวเจ้านี่มันจอมฉลาดทักเลือกอันที่มีสีเดียวไหนมาแม่ลองกิน ออกรสโค้กโค้กเนาะ ออกรสยังไง เหนียว
กัดตรงท้ายอยู่
เหนียวอะ
เหนียวอร่อย
เหนียวมากเลยอันเนี้ยอันนี้มัน
อันนี้อร่อย
เหมือนแบบกัมมี่ที่แบบเหนียวเหนียวไม่ออกเยลลี่นะ
ไม่เยลลี่แต่เป็นเยลลี่โคลา
เย้
อร่อยนะ
เหมือนโคลาในเซเว่นอีเลฟเว่น
อร่อยนะ
อืม
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อืม
เอาต่อไปอันต่อไปเอาอะไรดีคะ ไดโนเสาร์เหรอโอ้ย
เอาไดโนเสาร์
แกะแกะแกะ แกะแกะแกะ อันไหน
ไดโนเสาร์อยู่ที่โซฟา
ไปตกใจ
นี่อุ้ย
อุ้ยไดโนเสาร์เป็นแบบนี้เหมือนไอติมเลยอ่ะอุ้ยมีตัวเดียว น่ารักอะเด็กๆดูสิ สวัสดีฉันคือไดโนเสาร์เธออยากกินฉันเลย
นี่
อะไรคะ
ผ่านไปนานเมื่อกว่าที่จะมีมือคน
เออกะไม่
ไดโนเสาร์ อาศัยอยู่ในโซฟา
เด็กๆดูโอ้โหไดโนเสาร์น่ากินมากเธออยากกินฉันเลยฉันคือไดโนเสาร์ฉันสูญพันธุ์ไปกว่ากี่พันล้านล้านปีมาแล้ว ไหนกินสิฉันจะกินหัวแกงำ
กินคิ้วก่อน
กินเขี้ยวเหรอ
ไม่ใช่
ไหนลองดู มันน่ารักอะ เยลลี่เนี่ยน่ารักมากเลยนะเด็กๆลองไปซื้อมากินได้นะมีอย. ถูกหลักอนามัยอุ้ยอร่อยอร่อย
รสสตรอเบอรี่
รสสตรอเบอรี่โอเค
ทำไมต้องทำให้ตกใจด้วย
<laughs> รสสตรอเบอรี่นะ
ป้าเปรี้ยว
เปรี้ยวเหรอป๊าป๊าชิมหน่อย
No นี่ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะ
รสอะไร
นี่เป็นรสแตงโม
โอ้รสแตงโมเหรอ
อุ้ย
อืม
ของโปรดตาเลยเหรอ
อืม
อยากเอาอุนจิอ่ะ
อุนจิอุนจิอ่ะแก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 ะมาเลยแกะมาเลยเยลลี่อุนจิ
อุ้ย
<laughs> ไหนทำท่าหน่อยสิ <laughs> ทำไมเราต้องมากินเอ็นดี้อุนจิกันด้วยเนี่ยอุ้ย ไม่เป็นอย่างนั้นน่ะไหนเป็นยังไงขอดูหน่อย
เหนียวติดกันอ่ะ
มันเหนียวติดกันอ๋อมันเป็นลูกอุนจิ
มันเป็นแค่ห่อนี้แน่เลยที่เหนียวติดกัน
เออใช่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  ทำไมมันเหนียวติดกันอย่างนั้นน่ะ
เพราะว่าอากาศมันร้อนและเยลลี่ก็ละลายติดกัน
ตรงไฟ
อากาศมันร้อนอ่ะ
ไม่เอาไม่กินค่ะ
ไหนไหนขอดูหน่อยขอดูใกล้ๆเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะไหนไหนโอ้เป็นอุนจิแบบนี้นะโอ้แม่ลองกินแล้วกัน แม่ลองกิน
เมื่อกี้แม่เอามือจับอะไรอ่ะ
เฮ้ยอร่อย นิ่มลองดูดีอันนี้ไม่เหนียว อร่อยอร่อยอุนจิอร่อย ลองเลยลองกินอุนจิสิ
ขอเลือกสตรอเบอรี่ อร่อยไหมอะ
ลองกิน ลองกินอร่อยอร่อย นี่
ข้างในจะใช่สตรอเบอรี่เหรอ
ไม่มีไส้เลย
ไม่มีไส้ อร่อยไหม อร่อยอร่อย ต่อไปเป็นเบรนนะโอ้ย
โอ้ยอร่อยจังเอาอุนจิอ่ะ
สมอง อุ้ยเบรนน่ารักอ่ะดูสิ อุ้ยสวยมากเลยเด็กๆดูสิโอ้ยมีสีเขียวสี
เหมือนสมองจริง
ขอสีชมพู
แดง แม่เอาสีฟ้าแล้วกันมีอันเดียวโอ้โหน่ากินอ่ะ
นี่ สีชมพูเหมือนของจริง
เฮ้ยเหมือนของจริงเลยอ่ะอุ้ย
อันนี้อร่อยกว่าอันเมื่อกี้นะ
ไหนลองกินงำ อุ้ยอร่อย อร่อยอร่อย
Mr. Brain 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 อ่ะมาต่อกันเลยอย่ารีรอ
เบรน
เคี้ยวไม่หมดค่ะ
คัพเค้ก
กัมมี่คัพเค้กครับ
คัพเค้กคัพเค้ก จะหมดแล้วนะเด็กๆ
เอ้ยอย่าเข้าอุ้ยเสียงดัง ฉีกเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
เอ้
โอ้โห
ย
โอ้ย
โอ้นี่คัพเค้กสวยน่ารักมากเลย
เฮ้ยคัพเค้กสวยมากเลยเด็กๆดูสิ
มีสีม่วงด้วย
อุ้ย
สีชมพูดีกว่า
อุ้ยแม่ขอสีโค้กเหมือนโค้กอ่ะ
แม่คว้าอะไรเนี่ย
เฮ้ยน่ารักอ่ะดูดิ
โอ้โหอันนี้สุดยอด
อันนี้น่ารักมาก
อันนี้มันมีทั้งรสนมอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็มีเหมือนแบบเป็นน้ำหวานโซดา
ดูสิคัพเค้กน่ารักมากเลยอ่ะ
อร่อยมาก
เป็นถ้วยเลยนะเป็นแบบ 3D เลยดูสิ
กินไหมคะ
อร่อยมาก
เฮ้ยคัพเค้กอร่อย ที่กินมาทั้งหมดคัพเค้กอร่อยสุดเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งค่ะ หนูจะเลือกเอง
Body
บอลลี่อันนี้เป็นเยลลี่ร่างกายนะ เป็นเยลลี่ body นะเด็กๆอุ้ย
อุ้ยเมียหนึ่งตก
อะไรบ้างเนี่ยดูดิน่ากลัวเอ้ยสมองดูสิ
เย้
อี finger
เฮ้ยฟันฟัน
อี อี
ฟันฟัน
อี
สมอง brain
อี
วิหูหู
กินฟันดีกว่า
อี
กินฟันเดี๋ยวกินฟันน่ารักอ่ะ
หูหูนิ้วนิ้วนิ้ว
อยากเอาฟันอ่ะ
ฟัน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 
ฟัน ปลากินหู
เฮ้ยนะดีๆกินเลยยำ
โอ้ยเหนียว
โอ้ยเหนียวอันนี้เหนียวอ่ะ อันนี้ไม่อร่อย
อันนี้ไม่ work เลย
อันนี้ไม่อร่อยอ่ะ
เปรี้ยวด้วย
อันนี้เหนียว
เปรี้ยว
อันสุดท้ายแล้วฟุตตี้ฟุตตี้ ลองฟุตตี้ลองฟุตตี้
มา
อุ้ยสวยโอ้
โอ้โหเราบีบก็รู้ว่าอันเนี้ยแข็ง
แข็งเหรอไหนลองไม่เอาสีเหลือง ฟุตตี้ น่ารักมากเลยอ่ะ
เอาสีชมพู
เดี๋ยว อันนี้ก็เหนียว
อือหือ
เหนียวเคี้ยวไม่ออกเลยอันเนี้ย
ใช่เหมือน feeling เหมือนซูกัส แต่ไม่ใช่อือหือ
สรุปแบบอันที่อร่อยที่สุดคือคัพเค้กนะ
ขอบาย ใช่คัพเค้กนี่อร่อยที่สุด
อันที่อร่อยที่สุดคือคัพเค้ก
เฮ้ยมันกระเด็นอ่ะ
อร่อยนะ เคี้ยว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  เอาแล้วนะเด็กๆสำหรับวันนี้ป้าเจ๋งน้องหนูดีม้าแพนต้องขอตัวลากันไปก่อนนะอย่าลืมทำอะไรบ้างคะน้องหนูดีบอกสิ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
อ่ะ
เอาใหม่เอาใหม่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย ทำมาก่อน